ฉันทสูตรผู้จเจริญสติปทานสี่ชื่อว่าทำให้แจ้งอมะตะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสติปฐานสี่เหล่านี้สติปฐานสี่เป็นฉไฉนดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียเมื่อเธอพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ย่อมละความพอใจในกายนั่นได้เพราะละความพอใจได้จึงเป็นอ่านชื่อว่ากระทําให้แจ้งซึ่งอมะตะภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ย่อมละความพอใจในเวทนานั้นได้เพราะละความพอใจได้จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้งซึ่งอมตะภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัตในโลกเสียเมื่อเธอพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมละความพอใจในจิตนั้นได้เพราะละความพอใจได้จึงเป็นอันชื่อว่ากระทําให้แจ้งซึ่งอมตะภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกําจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียเมื่อเธอพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ย่อมละความพอใจในธรรมนั้นได้เพราะละความพอใจได้ จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้งซึ่งอมตะจบสูตรที่เจ็ด